จังหวัดมุกดาหาร เป็นจังหวัดชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรมีชายแดนติดกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นพรมแดนยาว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรตั้งอยู่บนแนวเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกและเป็นทำเลที่ตั้งซึ่งมีศักยภาพที่จะเชื่อมโยงไปสู่ประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียและภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก เมืองมุกดาหารก่อตั้งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ปฏิรูปการปกครองเป็นแบบเทศาภิบาลโดยให้เมืองมุกดาหารขึ้นกับมณฑลอุดรและภายหลังได้ปฏิรูประเบียบบริหารราชการแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กำหนดให้เมืองมุกดาหารเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับการยกฐานะเป็นจังหวัดมุกดาหารนับเป็นลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศไทย จังหวัดมุกดาหารมีพื้นที่ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ไร่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอ ห้าสิบสอง ตำบล ห้าร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง เทศบาลเมือง ยี่สิบสาม เทศบาลตำบล และ สามสิบ องค์การบริหารส่วนตำบล มีประชากรประมาณ สามแสนสี่หมื่น คน โดยมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ ประกอบด้วยชนเผ่าพื้นเมือง แปด เผ่า ได้แก่ ไทยอีสาน ผู้ไทย ไทยข่า ไทยกระโซ่ ไทยย้อ ไทยแสก ไทยกุลา และไทยกะเลิง ที่ยังคงยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีเมื่อครั้งโบราณกาลไว้อย่างเหนียวแน่น นอกจากนั้นยังประกอบด้วยชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม และชาวไทยเชื้อสายจีนรวมอยู่ด้วย ปัจจุบันจังหวัดมุกดาหารมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดหรือ จี พี พี หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาท และมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัดต่อหัว จี พี พี per capita ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อคนต่อปี อยู่ในอันดับที่ ห้า ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมียุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัด สาม ประเด็นได้แก่ ด้านการเกษตร ด้านการท่องเที่ยว และด้านการค้าชายแดน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการเกษตร มีพื้นที่ทำการเกษตร เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อย ไร่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ด ของพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัด รวมมูลค่าเฉลี่ยพืชเศรษฐกิจที่สำคัญโดยประมาณในแต่ละปี ดังนี้ ข้าว สามพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท มันสำปะหลัง หนึ่งพ พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ยางพารา เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท และอ้อย หกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ด้านการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนจังหวัดมุกดาหารมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี นับตั้งแต่เปิดใช้สะพานมิตรภาพ สอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา โดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ด้านการค้าชายแดน สินค้าที่ส่งออกส่วนใหญ่ได้แก่ หน่วยเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือฮาร์ดดิสก์ ผ้าถักผ้าทอ และผลไม้ สำหรับสินค้านำเข้าส่วนใหญ่ได้แก่ รถจักรยานยนต์ ชิ้นส่วนกล้องดิจิตอล และอุปกรณ์ก๊าซเชื้อเพลิง โดยมีประเทศคู่ค้าที่สำคัญคือ จีน ลาว และเวียดนาม รวมทั้งประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียและยุโรป โดยมีมูลค่าการค้าทั้งการส่งออกและนำเข้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากเปิดใช้สะพานมิตรภาพ สอง เชื่อมระหว่างมุกดาหารและสวรรณเขต นับเป็นก้าวย่างสำคัญในการเปิดประตูสู่เส้นทางคมนาคมขนส่งที่เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน ในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และเชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคเอเชียและภูมิภาคอื่นๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ตามเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก East West Economic Corridor หรือ อี เว็กซ์ ซึ่งเป็นถนนเส้นตรงที่ทอดยาวจากเมืองมะละแมง ประเทศพม่า สู่ประเทศไทยที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ผ่านจังหวัดพิษณุโลก ขอนแก่น มุกดาหาร เข้าสู่แขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตามเส้นทางหมายเลข เก้า ผ่านเมืองดองฮา และสิ้นสุดที่ศูนย์กลางขนส่งสินค้าท่าเรือน้ำลึกเมืองดานังของเวียดนาม รวมระยะทางจากมุกดาหารถึงเมืองดานังประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ถ้าเลี้ยวซ้ายจากเมืองดองฮา จังหวัดกวางตรีของเวียดนามขึ้นไปทางเหนือ ผ่านกรุงฮานอย เข้าสู่ประเทศจีนตอนใต้ที่เมืองผิงเสียงเข้าสู่เมืองฉงจั่วนครหนานหนิง มณฑลกวางสี อันเป็นพื้นที่ซึ่งต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยเป็นจำนวนมาก เพราะมีประชากรมากกว่าร้อยล้านคน รวมระยะทางจากมุกดาหารถึงนครหนานหนิงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีการขนส่งสินค้าผ่านเส้นทางหลักที่สำคัญภายในประเทศของไทย จากภาคกลาง ซึ่งมีมูลค่าสินค้ามหาศาลอีกเส้นทางหนึ่ง คือเส้นทางจากกรุงเทพมหานคร ผ่านปทุมธานี นครราชสีมา เข้าสู่เส้นทาง อี เว็กซ์ ที่จังหวัดมุกดาหาร สามารถเชื่อมต่อไปตามเส้นทางต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นได้ด้วย ส่งผลให้จังหวัดมุกดาหาร เป็นศูนย์กลางการค้า การลงทุนที่สำคัญของภูมิภาค ที่เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก ให้สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้โดยสะดวกยิ่งขึ้น ปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จด้านการค้าการท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือมุกดาหารได้เปิดความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านโดยการสถาปนาเมืองคู่แฝดมีการจัดกิจกรรมประชุมแลกเปลี่ยนด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการกีฬาและวัฒนธรรมร่วมกันโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จังหวัดมุกดาหารได้สถาปนาเมืองคู่แฝดกับแขวงสะหวันนะเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้สถาปนาเมืองคู่แฝดกับจังหวัดกวางตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้สถาปนาเมืองคู่แฝดกับเมืองฉงจั่วสาธารณรัฐประชาชนจีนส่งผลให้เกิดมิตรภาพที่ดีและความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเฉพาะด้านการค้าการท่องเที่ยวและถือเป็นอนาคตสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ในด้านยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นอาจกล่าวได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาเยือนมุกดาหารส่วนหนึ่งมีเป้าหมายและความสนใจเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามจีนและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารซึ่งมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นและแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรมอาทิหมู่บ้านโฮมสเตย์บ้านภูเป็นชุมชนที่ให้บริการที่พักหรือโฮมสเตย์รองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากมีการดำเนินวิถีชีวิตแบบชาวผู้ไทยและวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงมีความโดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมพื้นเมืองอาทิการต้อนรับผู้มาเยือนด้วยประเพณีบายศรีสู่ขวัญแบบดั้งเดิมการรับประทานอาหารพื้นบ้านแบบฮาแลงกินแกงกระบังรวมทั้งการแสดงศิลปะโปงลางพื้นบ้านให้นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างงดงาม ตลาดอินโดจีนตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารเป็นที่รวมของสินค้าเครื่องใช้ไม้สอยทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งสินค้าพื้นเมืองหรือโอท็อปของมุกดาหารเองนับว่าเป็นจุดช้อปปิ้งหลักสัญลักษณ์สินค้าชายแดนของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน หอแก้วมุกดาหารเป็นสถานที่เก็บรักษาประวัติศาสตร์เครื่องปั้นดินเผาวิถีชีวิตแปดชนเผ่าและความเป็นอยู่ของชาวมุกดาหารในอดีตมีความสูงประมาณ หกสิบห้า เมตรส่วนบนยอดเป็นหอชมทัศนียภาพและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามรอบตัวเมืองมุกดาหารและแขวงสะหวันนะเขต ภูผาเทิบเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝนลมและแสงแดดผ่านกาลเวลากว่าหนึ่งร้อยล้านปีทำให้กลุ่มหินเหล่านี้ดูคล้ายรูปเครื่องบินจานบินเก๋งจีนมงกุฎและหัวจระเข้ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองมุกดาหารไปทางอำเภอดอนตาลประมาณสิบกิโลเมตร แก่งกระเบา เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจตามธรรมชาติ ยิ่งในฤดูน้ำลดจะมองเห็นแก่งหินทอดยาวตามลำน้ำโขง นอกจากนั้นยังมีอาหารขึ้นชื่อคือ หมูหันแก่งกระเบา เนื้อนุ่ม หนังกรอบ รสชาติอร่อย อยู่ห่างจากตัวจังหวัดมุกดาหารไปทางทิศเหนือ สี่สิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้แก่ วัดศรีมงคลใต้ เป็นวัดเก่าแก่สร้างก่อนตั้งเมืองมุกดาหาร ตั้งอยู่บนถนนสำราญชายโขง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระเจ้าองค์หลวง ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม เป็นศาสนสถานบนภูเขา สามารถมองเห็นทัศนียภาพบริเวณตัวเมืองมุกดาหาร สะพานมิตรภาพสอง และแขวงสะหวันนะเขตได้อย่างชัดเจน ปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความสูงจากฐานถึงยอดเศียร แปดสิบสี่ เมตร ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนของไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองมุกดาหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงติดกับท่าเทียบเรือเทศบาลเมืองมุกดาหาร ซึ่งชาวมุกดาหารจะมีการบวงสรวงเจ้าแม่สองนางพี่น้อง ในวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน หก เป็นประจำทุกปี วัดสองคอน เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอว่านใหญ่ ติดแม่น้ำโขง ห่างจากตัวจังหวัดมุกดาหาร สามสิบห้า กิโลเมตร จากศักยภาพด้านทำเลที่ตั้งของจังหวัด ประกอบกับปัจจัยที่เอื้ออำนวยในหลายด้านดังที่กล่าวมาแล้ว ทำให้มุกดาหารเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมและเหมาะแก่การลงทุนในธุรกิจแขนงต่างๆ ตามเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก เหมาะสมในการจัดตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหาร หรือเขตส่งเสริมการลงทุนที่ภาครัฐจะสนับสนุนด้านสาธารณูปโภค สาธารณูปการ เพื่อให้นักลงทุนสามารถขนส่งและกระจายสินค้าจากจังหวัดมุกดาหารไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคต่างๆ ได้โดยสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น ซึ่งในขณะนี้จังหวัดมุกดาหารมีความประสงค์จะขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาล ในการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการต่างๆ เช่นการพัฒนาถนนสายหลักที่มีสองเลน บางเส้นทางให้เป็นสี่เลน การพัฒนาการขนส่งระบบรางหรือรถไฟให้เชื่อมโยงจากจังหวัดขอนแก่นผ่านจังหวัดมุกดาหาร และสนับสนุนให้มีการเปิดใช้สนามบินเลิงนกทา จังหวัดยโสธรเป็นสนามบินพาณิชย์ เพื่อให้การคมนาคมขนส่งทางบกและทางอากาศมีความสะดวกรวดเร็ว สามารถรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ได้ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าจังหวัดมุกดาหารเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนที่สำคัญมากแห่งหนึ่งของไทย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไป